คลิปนี้นอกจากจะพาไปเที่ยวและพาไปกินอาหารที่บางแสนแล้วนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูที่พักบางแสนเปิดใหม่ล่าสุดที่จะให้อะไรครบขนาดนี้นะครับทุกห้องออกแบบให้เราแบบว่าแช่อ่างน้ำส่วนตัวพร้อมวิวทะเลแบบเต็มๆตาแบบนี้กันไปเลยเป็นที่พักสไตล์โฮมสเตย์นะครับแต่ต้องบอกเลยว่าเป็นโฮมสเตย์ที่ luxury หน่อยนะครับเงียบสงบส่วนตัวและไม่วุ่นวายเพราะมีแค่5ห้องนะครับได้ feel แบบหรูหราครบครันนะครับระดับรีสอร์ท5ดาวไปเลยแต่ราคานี่บอกเลยว่าเอื้อมถึงนะครับคุ้มค่าสายแกรมสายโซเชียลต้องได้รูปกลับบ้านกันบ้างอ่ะบอกเลยพาไปดูหาดลับกันหน่อยนะครับและถ้าถามว่าลับแค่ไหนก็ต้องบอกเลยว่าตัวผมเองเนี่ยก็เพิ่งจะรู้เหมือนกันนะครับว่ามีอยู่ตรงนี้นะฮะหาดทรายเรียบยาวประมาณนี้เลยแล้วก็น้ำแบบว่านิ่งๆใสๆประมาณนี้นะครับเล่นน้ำได้ด้วยนะบอกเลยแล้วตอนนี้คือยังไม่ค่อยมีคนรู้จักเท่าไหร่นะครับอยู่ที่ไหนอะไรยังไงเดี๋ยวพาไปดูครับผม เอากลับเข้าพื้นที่อีกครั้งนะครับตอนนี้อยู่ที่จุดชมวิวเขาสามมุกนะฮะแต่ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวตะกี้ถ่ายให้หน่อยตะกี้ถ่ายยังถ่ายแล้วต้องงี้
โห อันนี้ไหว้ตาเหรอ
อันนี้กราบพี่เปเปอร์บอยนะครับผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของช่องเรานะฮะคนแรกเลย กด Super Thanks ให้เรานะครับโอ้โหมูลค่ามากมาย
Super Thanks คืออะไรนะ
มันเป็นปุ่มที่แบบสนับสนุนช่องอะไรอย่างเงี้ยไงกดได้นะฮะกดได้นะฮะยังขาดผู้สนับสนุนอีกมากมายเลยทีเดียววันนี้ก็เลยมีอะไรเขาเรียกอะไรค่าน้ำมันมีค่าน้ำมันมารีวิวที่บางแสนละส่วนเรื่องค่าห้องกับค่ากินไม่เป็นไรเดี๋ยวเรารับผิดชอบกันเองอันนี้พี่เปเปอร์บอยช่วยค่าน้ำมันแล้วก็ขอบคุณนะครับว่าสวยๆทิ้งขอบคุณนะฮะขอบคุณนะฮะส่วนอันนี้ก็อยู่ที่จุดชมวิวเขาสามมุกนะครับบรรยากาศแบบว่าชิลๆแบบนี้เลยจริงๆนี้ก็มีตั้งนานแล้วนะครับแต่ว่าไม่เคยพามาดูไม่เคยมาถ่ายคลิปให้ดูนะครับอยู่ตรงเขาสามมุกแหละข้างบนวันนี้ก็ถือว่าชิลๆดีนะครับบางแสนดูคนน้อยๆดีเมื่อกี้ไปขับรถเล่นมาไล่ตั้งแต่นู่นเลยหาดวอนนะครับหาดวอนก็ดูชิวๆสงบสงบดีไล่มาจนถึงหาดบางแสนนู่นนี่นั่นนะครับจนถึงเขาสามมุกนี่แหละก็คนไม่ค่อยเยอะนะวันนี้ อากาศดีด้วยแดดไม่มีเลยนะครับเอาวันนี้กลับเข้าเรื่องเดี๋ยวจะพาไปดูที่พักเปิดใหม่ล่าสุดเลยนะครับแบบว่าวิวทะเลแบบวิวทะเลทุกห้องเลยนะเป็นแบบว่าที่พักลับๆนะครับน่าจะไม่ค่อยมีคนรู้จักเท่าไหร่นะเพราะเพิ่งเปิดใหม่ได้ไม่นานนะครับมีอยู่5ห้องนั้นเอง
มันอยู่ตรงไหนของบางแสนนะพี่เบส
แถวแถวย่านเขาสามมุกนะฮะเดี๋ยวคลิปนี้เราจะอยู่แถวโซนเขาสามมุกแหลมแท่นอะไรแถวนี้แหละไม่ไปไหนนะฮะก็เดี๋ยวจะพาไปดูบางแสนเวอร์ชั่นแบบว่าชิลๆกันบ้างนะครับแบบว่าที่พักส่วนตัววิวทะเลแบบว่ามีอ่างอาบน้ำทุกห้องให้ด้วยเลยนะครับวิวทะเลทุกห้องบอกเลยก็เป็นบรรยากาศแบบชิลๆส่วนตัวนะ private หน่อยนะครับไม่วุ่นวายนะลองดูบรรยากาศแบบบางแสนแบบไม่วุ่นวายกันบ้างเดี๋ยวพาไปดูอ้าวถึงแล้วนะครับที่พักของเราชื่อว่าอิงเลนะครับอิงเล พิกัดอยู่ตรงนี้แหละเขาสามมุกริมทะเลนะครับทางมาก็ไม่ยากนะครับจริงๆมาได้หลายทางเลยซ้ำไปก็คือจากจุดชมวิวเขาสามมุกเมื่อกี้พอขับลงมาเรื่อยๆจนเลยโซนร้านอาหารนะครับก็จะมีทางแยกซ้ายขวานะครับก็ไปตามทางปกติเลยก็ได้ก็คือไปทางขวานะครับแล้วก็ออกถนนใหญ่ปุ๊บแล้วก็เลี้ยวซ้ายนะครับแล้วเข้าตรงซอย5ครับตรงนี้นะครับแล้วก็เข้าไปตามทางเรื่อยๆหรืออีกทางนะครับจากทางแยกเมื่อกี้ตรงทางลงเขาสามมุกครับจะออกทางซ้ายเลยก็ได้นะครับมันก็จะผ่านโซนชุมชนเขาสามมุกตรงนี้ครับหน่อยหนึ่งแล้วก็เลี้ยวซ้ายเข้ามา หรือเอาง่ายสุดเลยคือปักหมุดมาเลยมาจากทางไหนจะได้รู้ครับว่าต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาอะไรยังไงนะครับเดี๋ยวพอถึงแล้วจะอ๋อเองครับเพราะมันจะเป็นลานโล่งๆรั้วแบบส่วนตัวอย่างนี้เลยนะครับเข้ามาข้างในโอ้โหลานจอดรถแบบว่ากว้างขวางมากจอดได้ 50-60 คันเลยมั้งครับเนี่ยแต่เขาเป็นที่พักที่มีอยู่แค่5ห้องนอนเท่านั้นนะครับแบบว่า private private หน่อยเลยแนวแบบว่า homestay นะครับริมทะเลแบบนี้เลยนี่ ด้านหลังนี่คือทะเลนะฮะอยากจะบอกแล้วก็ที่สำคัญอย่างที่บอกไปก็คือเขาวิวทะเลทุกห้องนะครับที่นี่นะครับไปดูข้างในกันดีกว่าสวัสดีครับสวัสดีครับเช็คอินเรียบร้อย
ครับ
เรียบร้อยแล้ว
ได้ห้องเบอร์อะไรตะกี้
ไปห้องเบอร์หนึ่ง
เบอร์หนึ่งครับชื่อว่ากระเบน
เบอร์หนึ่ง ฮะ
กระเบนครับ
อ๋อกระเบน
เราห้องเราคือเราจะมีชื่อสัตว์ต่างๆแต่ละห้องครับ
อ๋อปลากระเบนนั่นเอง อ๋อละฮะ มีทั้งหมดกี่ห้องนะ5 ห้องถูกไหม
มีทั้งหมด 5ห้องครับ
แล้วแต่ละห้องมันมีแบบไหนอะไรยังไงบ้างอะครับ
จุดเด่นนะครับก็คือแต่ละห้องก็คือจะเป็นวิวทะเล
ทั้งหมด
ทั้งหมด
โอเค
คือถ้าเป็นที่อื่นเนาะก็จะเป็นวิวทะเลอันนี้เรานอนบนทะเล
โอ้โห
เพราะยื่นออกไปที่ทะเลเลยนะครับ
หาไม่ได้ในบางแสนแล้วกัน
หาไม่ได้ในบางแสนแน่นอนครับผมแล้วก็ได้ความเหมือนแบบอยู่ในวิถีชีวิตของชุมชนเนาะ
วิวนี้ โอเค โอเค
ชาวบ้านของชุมชนเขาสามมุก
ครับผม
นะครับมีทั้งหมด5ห้อง
ราคาเท่ากันหมดเลยป่ะครับ
ถ้าในช่วงนี้ soft opening ครับถ้าเป็นห้อง 1 ถึง 4 ราคาจะอยู่ที่ 2,500 นะครับถ้าเป็นห้องสวีทห้องใหญ่สุดอันนั้นจะอยู่ที่ 5,000 หมดเขตตอนนี้ก็30
2,500 โอเค 5,000
กันยา
30 กันยา
อ่า
อาจจะมีราคาขึ้นลงนิดหน่อยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับอันนี้เพิ่งเปิดแบบสดๆร้อนๆเลยใช่ไหมฮะประมาณกี่เดือนกี่
ครับใช่ครับ ถูกครับใช่ครับ เดือนกว่าๆครับ
เดือนกว่าเท่านั้นเอง
อ่า
ถือว่าเราเก่งแล้วเราหาเจอนะดูห้องกันเลยไหม
ไปเราไปดูห้องไหม
ไปดูห้องดีกว่า
เอาไปดูห้องกันเลยดีกว่าฮะ
ได้ครับไปดูห้องกัน
ไป นี่แล้วก็อันนี้วิวทะเลจากโซน reception นะฮะวิวทะเลแบบนี้เลยอ๋อให้ถอดรองเท้าตรงนี้เห็นดูในเพจเหมือนว่ากึ่งๆเป็นโฮมสเตย์ใช่ไหมครับ
ก็คือ ใช่ครับเป็นLuxury Homestay
Luxury Homestay
ก็ยังให้ความสะดวกสบายกับลูกค้าอยู่
โอเค
อ๋อเข้ามาเจอห้องเราเลยพี่เบน
ชื่อก็เดินตามนี้เลย
อ๋อเราห้องเบอร์หนึ่งไง
ใช่
นะครับ
ห้องแรกเลย
ไม่ต้องเสียงนะคะ
ไม่มีครับไม่มีเสีย
ไม่ต้องเสียบการ์ดอะไรใช่ไหม
แน่นอน
โอ้ยมันส
โอเค
ไตล์ modern แบบหรูหรามากเลยอะพี่เบนอืม
modern นะ
ถ้าสังเกตจากทางเข้าอ่ะมันจะมีกำแพงวอลเปเปอร์ที่ตรงนั้นนะครับก็
ฮะ
ค่ะ
คืออารมณ์หินเนี่ยคือเหมือนสื่อความหมายคือ ของทางเขาสามมุก อ่า
อ๋อหินเขาสามมุก
อ่าใช่ครับประมาณนั้น
อืม มีไฟอยู่ข้างในด้วยอะ
เก๋ไหม
มันเป็นลายหินอ่อนพี่เคนแต่มันไม่ใช่หินนะ
เขาบอกว่าเป็นธีมมันธีมแบบว่าเขาสามมุกอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเป็นหินหน่อยแต่แสงสวยดีเนาะสีสวยดี
นะครับ
วิวของเราก็จะเป็นแบบนี้เลยพี่เคน
ใช่ครับอันนี้อาจจะยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่แต่น้ำกำลังไล่ขึ้นนะครับ
ไหนดูซิ โอเค
ครับอันนี้ก็เปิด
นี่ที่เขาบอกว่ามีอ่างน้ำทุกห้องแล้วก็วิวทะเลนอนในทะเลใช่ไหมไม่ใช่วิวทะเล
ใช่ครับ นอนบนทะเล
นอนบนทะเลกันแบบนี้กันไปเลยนะฮะ ทุกห้องนะครับโอ้ประตูแบบ เปิดแบบบานพับเต็มๆแบบนี้เลย กว้างๆกันไปเลย
ก็ถ้าสมมุติแดดร้อนฝนตก ก็ปิด
อ๋อ แช่น้ำได้ตลอดเวลาแน่นอนไม่ต้องกลัวฝนตก
เข้า ได้เลย
ราคานี้มีอาหารเช้าไหมคะ
ถ้าณตอนนี้จะยังไม่รวมอาหารเช้าครับแต่เดือนกันยาครับก็จะมีเรื่องอาหารเช้าเข้ามาแล้วก็คือสมมุติถ้าสนใจ
อ๋อ
ลูกค้าอยากรับประทานอาหารเช้าเนี่ยเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวจะมี list เมนูมา ตอนนี้อยู่ในการคัดเมนูก่อน
อ๋อ อ่าต้องคัดสรรนิดนึง
คัดสรรเมนูก่อน
เรามาก่อนไงเลยไม่มีอาหารเช้าไง
อ่า โอเค
ต้องรอเดือนหน้าเดือนหน้าต้องมาอีกทีนะพี่เบนซ์
ครับ
อ้าวต้องมาซ้ำแล้วล่ะ
ครับ
โอเคอันนี้ห้องแบบว่าเตียงคู่นะครับห้องเบอร์หนึ่งแล้วอีก3-4ห้องที่เหลือนี่เป็นเตียงคู่หมดเลยป่ะครับหรือว่าเป็นเตียงเดี่ยว
เป็นคู่ ห้อง 1 2เป็นเตียงคู่ครับแล้วก็ห้อง 3ห้อง4เป็นเตียงเดี่ยว
อ๋อ อ๋อแล้วห้องห้าก็คือห้องใหญ่สุด
แล้วก็ห้อง5ก็คือห้อง suite room อันนั้นก็จะเป็นห้องใหญ่สุดเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่า
อ๋อ ห้องสวีทก็คือห้องเบอร์ห้านะครับใช่ไหม อ๋ออยู่ในสุดเลยอย่างนี้ก็ทะเลสุดเลยเดี๋ยวครับอย่างนี้ โอ้โห
อันนี้ก็จะห้องใช่ครับมันจะมี
ใหญ่โตอลังการ
โอ้โห
โต๊ะรับประทานอาหาร
อ่ากี่ห้องนอนกี่อะไรยังไงครับเนี่ยมันใหญ่มากเลย
ห้องนอนนะครับคือห้องนอนห้องนี้
ห้องเดียวเหรอครับ
ห้องเดียวครับห้องเดียวเป็นเตียงเดี่ยว
อ๋อโอ้โหแล้วหันหน้าหาทะเลเลย
หันหน้าหาทะเลเลยแล้วก็
อือหือ
สามารถส่วนที่นอนตรงนี้ได้อีกหนึ่งท่านนะครับส่วนที่นอนตรงนี้ได้อีกหนึ่งท่าน
สมมติว่าเสริมนี่คือเสียค่าใช้จ่ายเพิ่มไหมครับตอนนี้ท่านละเท่าไหร่อะไรยังไงอะฮะ
เบื้องต้นจะเป็น400 บาทไม่มีอาหารเช้า
400 โอ้400เองก็เป็น5,400อะสมมติมาสามคนกับเพื่อน
เด็กอายุไม่เกิน11ไม่คิดครับ
ฟรี
อ๋อ
นอนร่วมกับลูกค้าได้เนี่ยครับ
เพราะว่าเตียงใหญ่มาก
อืม
ใช่เพราะพิเศษของมันก็คือไฮไลท์ก็ได้อันนี้เป็นตัวอ่างจากุซซี่นะครับ
อือหือ
อืม
รับวิวกันไปเลย
ห้องอื่นอาจจะทำฟองไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าอันนี้จะเป็นอ่างที่
เออแล้วตรงนี้เขาเป็นลานกว้างๆเลยนะ
ใช่
ไม่ใช่แบบให้5,000แล้วกักกักไม่ใช่นะนี่เต็มๆกันนะอ่า
เปิด ได้หมด
อือหือ
นะครับเปิด
อันนี้จากห้องนอนมาเนอะ
ก็ได้ ใช่จากห้องนอนมา
ออกมาเลยอันนี้ก็มีเตียงโซฟานอนเล่นชมวิวทะเลก็ได้
ใช่ครับโซฟา bed
แล้วนี่ก็หินเหมือนกันคอนเซปต์หินเขาสามมุก
ใช่ครับใช่
ห้องดูทีวีห้องนั่งเล่น โอ้โห
เตียงเนี่ยคือ เป็นของโอมาร์ทเนาะเป็นเราเลือกที่ดี
อืมเตียงโอมาร์ท
ยี่ห้อแบรนด์ที่ดีที่สุด
อือหือ
ใช่ครับก็
ดูวิวไหมพี่เบนซ์
อ่าเอา
ดูวิวไหม
รีวิว
อันนี้นะครับจากหัวเตียงเรานะครับเปิดออกมานี่
ปลายเตียงไงข้างๆ
วิวแบบว่า
ข้าง
ด้วยอ่ะ
ทะเลอย่างนี้เลย
ๆหันซ้ายหันขวามีหมด
ซ้ายขวา
ก็จะให้แบบเห็นวิถีชุมชนนะครับของ ลุงข้างบ้าน
อันนี้คือเจ้าของวะคะ
ไม่ใช่
เจ้าของคลินิก
เนี่ยครับก็จะเห็นวิถีชีวิตก็ทำตัว หอยนางรม
นี่วิวทะเลเต็มๆแบบนี้ไปเลยนะฮะ
เอาเดี๋ยว
ห้องนี้จากห้องนอนแล้วเข้าห้องแต่งตัวนี่เลย
ครับ
โอ้โหตู้เสื้อผ้าจัดเต็มนะฮะ มีโต๊ะเครื่องแป้งแบบนี้
5,000นี่คุ้มมากเลยนะเนี่ย
5,000 คุ้มเลย
ราคาโปรเพราะว่าแบบกว้างมากอ่ะ
ห้องเดียวจบไปเลย
ใช่
ครับแน่นอนครับคือเราเป็นกลุ่มโฮมสเตย์เนาะก็คือจะเป็นแบบอนุรักษ์ไว้อะครับอย่างไม้นี่ก็สั่งทำจากเชียงใหม่
โอ้โห มี story หมดเลย
มี story หมดครับแต่เดี๋ยวว่าเราก็จะทำ tag เนาะอารมณ์เหมือน มาจากไหนประวัติความเป็นมาโต๊ะเก้าอี้มาจากไหนอะไรเงี้ยครับอันนี้เราเพิ่งจะเปิดก็กำลัง
เพิ่งจะเปิดได้เดือนกว่าเอง แล้วอันนั้นประตูห้องไปไหนอะครับ
อันนี้ก็คือ
ปิดไว้
connect
อ๋อกับห้องเบอร์4
ห้อง4มาห้อง5ครับ
สมมุติจะเพื่อนกันเหมามา4กับ5เปิดปากันได้เลยอ๋อแต่อันนี้ก็คือล็อกอยู่เพราะว่าแยกกัน
ฝั่งนี้ก็ล็อกได้ฝั่งนู้นก็ล็อกได้
อ๋อโอเคโอเคโอ้ย present เก่งมากเลยครับผมไม่ต้องพูดอะไรแล้วในคลิปนี้ขอบคุณมากเลยครบถ้วนหมดแล้วอันนี้เดี๋ยวมาดูห้องเบอร์3นะห้องแมงกะพรุนนะฮะห้องแมงกะพรุนที่เป็นแบบเตียงเดี่ยวนะฮะ นี่การตกแต่งเหมือนกันหมดเลยแต่ว่าเปลี่ยนเฉพาะเตียงเนาะเป็นแบบเตียงเดี่ยวเตียงใหญ่นะครับ6 ฟุตป่ะครับอันนี้
ใช่ครับ6 ฟุตเหมือนทุกห้องครับ
ทุกห้อง6 ฟุตหมดแล้วก็วิวเดียวกันหมดเลยนะครับวิวทะเลแบบนี้เลย พร้อมอ่างอาบน้ำนะครับอยู่นอกระเบียง นี่ห้องเบอร์3นะครับห้องแบบเตียงเดี่ยวนะ
พี่เบนตู้เขาใหญ่มาก
จะอยู่กี่วันครับเอาได้เลย
อยู่ได้เป็นเดือนเลยดูดิใหญ่มาก
ห้องน้ำเหมือนกันหมดใช่ไหมครับทุกห้อง
น้ำเหมือนกันครับ ดูก็จะเป็นระบบสัมผัสเนาะมีปลั๊ก
โอ้
ต่างชาติเนาะปลั๊กเขาประเทศเขาจะไม่เหมือน
อ๋อ Universal ครับปลั๊กแบบรองรับเลย
รองรับให้กับชาวต่างชาติ
เยี่ยมเลย
นะครับ
ไม่ต้องเอาตัวแปลงมา
ใช่ครับมี USB มี Type C หัวเตียง นอนเล่น TikTok
<laughs>
Wi-Fi ก็จะเป็นอยู่ในห้องของลูกค้าเลยไม่ต้องห่วงเลยว่า Wi-Fi หลุด มีไดร์เป่าผม
อ๋อไม่ได้เป่าผมด้วย
มีครบหมด
ครบหมดคือหิ้วกระเป๋ามาอย่างเดียวที่เหลือมาในนี้มีพร้อมให้หมดแล้วถ้าใครสนใจต้องติดต่อยังไงครับเพจ
ก็ทางเพจเลยครับ Inlay Bangsaen
Inlay Bangsaen
Inlay Bangsaen นะครับคือทักมาที่ทางเพจก็ได้หรือ add ไลน์มาดีกว่า
โอเค
จะมี contact ครับในนั้นนะครับก็จะเป็น add ไลน์ official
ได้ครับแต่ว่าภาษาอังกฤษคือ in เนาะ in I N
I N
I N L A Y เนาะแต่ภาษาไทยอ่านว่าอิงนะอิง
อิง
อิงที่แปลว่าแอบอิง
แอบอิง
แอบอิงอิงเลโอเค
ผมพักอยู่ที่นี่อยู่
อ๋อรอต้อนรับตลอด24 ชั่วโมง
ก็คือถ้ามีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยก็คือโทรมาที่เบอร์โทรที่พักได้
อ๋ออยู่ standby อยู่แล้วเนาะโอเคชื่ออะไรครับเนี่ยเดี๋ยวมีคนตามมาถามหาแน่นอนเลยชื่ออะไรนะฮะ
แล้วคอย standby อ๋อชื่อเต้ครับชื่อเต้ครับเป็น
เต้ คุณเต้โอเคดูแลดีมากข้อมูลนั้นปึ๊ก
เราไม่ต้องพูดแล้ว
ครบถ้วน
<laughs> ขอบคุณค่ะ
โอเคขอบคุณมากครับโอเคอันนี้ไม่ต้องรีวิวอะไรแล้วนะครับทุกอย่างเห็นหมดแล้วนะครับก็ประมาณนี้เลยอิงเลนะครับนี่วิวของเรานะเดี๋ยวรอ
เลย
น้ำขึ้นตะกี้เขาบอกว่าตอนน้ำขึ้นสวยนะตอนนี้ก็เดี๋ยวรอเวลาให้น้ำมันขึ้นมาก่อน โอเค โอ้ผนังเขาสวยดีเนาะสีเขียวไม่ค่อยเห็นคนทำผนังสีเขียวแต่มันสวยดีนะครับห้องน้ำใหม่สะอาดเยี่ยมเลยนี่ห้องน้ำฝักบัวแบบ
ห้องน้ำก็กว้างเนาะพี่เบน
rain shower
ใหม่ยิบเลยอะ
ใหม่กริปนะครับแล้วก็มีม่านนะครับมองทะลุเข้าไปในห้องได้เลย
อันนี้มันคืออะไร
อันนี้ลองดูดิมันเป็นไอ้นี้เปล่าปุ่มโบกมือทักทายเปล่ากี้ลองกดดู
โห
อ๋อเป็นเซ็นเซอร์ที่สำคัญนะครับนอกจากชักโครกที่เป็นแบบระบบไฟฟ้าเซ็นเซอร์อะไรแล้วเนี่ยม่านนี่ก็คือระบบสั่งผ่านเสียงได้ด้วยนะครับแล้วก็เลือกภาษาได้ด้วยนะเดี๋ยวเราจะลองสั่งเป็นภาษาคัมพูเดียนะครับให้มันม่านเปิดนะครับเมียงพระมึงพรึกที่ อ้าว
เปิดหรือปิด
ปิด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  เอาปิดโชว์เขาก่อนเดี๋ยวโอ้โหโม้ไว้เยอะแล้วปิดก่อนปิดก่อน นี่นะครับระบบไฟฟ้าของทางที่พักเรานะฮะโอ้หรูหรากว่านี้ไม่มีอีกแล้วพอเปรี้ยงพอแล้วพอแล้วออกมาได้แล้ว <laughs> อะไรเล่นอะไรกันเนี่ย ตู้ใหญ่โตมโหฬาร
2 เมตรได้ไหม
2 เมตร <laughs> มาเลย
กว้าง 2 เมตรได้ไหม
ขนตู้เสื้อผ้าจากบ้านมาใส่ที่นี่ได้เลย
แต่ต้องอยู่เดือนหนึ่งนะ
อยู่เดือนหนึ่งไปเลยตะกี้ลองเปิดแบบที่เขาเปิดให้ดูเมื่อกี้เปิดเป็นไหม เป็นนี่ว่า
นี่ไง
เปิดแบบสุดๆไปเลยซ้ายขวา อันนี้ต้องสั่งเป็นภาษาอะไรไหม โอเค
อ๋อ
อ๋อเป็นนี่ว่า โอเค นี่แล้วก็ระเบียงของเรา ชมวิวไปเลยเนื่องด้วยตรงนี้มันไม่ใช่ชายหาดนะครับมันลงไปเล่นน้ำไม่ได้นะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่าดวงดีๆมีบุญอะไรเงี้ยมาช่วงน้ำขึ้นน่าจะสวยกว่านะเพราะว่าตอนนี้ที่เรามาน้ำมันลงเลยครับก็อาจจะแบบอิดๆปูนๆหน่อยนะครับตรงนี้ช่วงน้ำลงนะครับอาจจะไม่แบบสวยว้าวมากแต่ถ้าเกิดว่าน้ำขึ้นเต็มๆโอเคอันนี้น่าจะสวยนะจะต้องรอดูเผื่อว่าตอนเช้ามีบุญนะครับมีบุญน้ำขึ้นตอนเช้า
ปิดไฟ ฮ่า
นี่ผนังเป็นไงเท่ไหมสวยงามเลยแล้วก็เมื่อกี้พูดซะครบหมดเลยแล้วเราจะพูดอะไรต่อเนี่ยตะกี้จบการรีวิวแต่เพียงเท่านี้
perfect <laughs> เรา ใช่เราไม่ต้องพูดอะไรแล้ว
<laughs> เอาทวนราคาอีกทีครับเรามาในช่วง Soft Opening นะครับราคา 2,500 บาททุกวันนะครับไม่มีวันหยุดหรือวันธรรมดาอะไรนะแล้วก็ราคาเนี่ยจะอยู่ถึงวันที่ 30 กันยาโอเคแล้วหลังจากนั้นราคาจะปรับอีกทีแต่ว่าเขายังไม่ฟันธงมาว่าเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับก็สนใจยังไงก็ติดต่อที่หน้าเพจ Facebook ของที่พักนะครับ Inlay Bangsaen นะครับภาษาอังกฤษนะแต่ถ้าเกิดว่าอ่านภาษาไทยเนี่ยเขาบอกอ่านว่าอิงเลนะครับแบบว่าแอบอิงอะไรเงี้ยนะ Inlay Bangsaen นะครับโอเคประมาณนี้สวยงามครบถ้วนมากแล้วก็ส่วนตัวสุดๆวิวทะเลแบบว่าหาที่ไหนบางแสนไม่ได้ผมบอกเลยลองดูนะครับได้เวลาอาหารเย็นตะกี้ล็อกห้องก่อน เดี๋ยวไปหาข้าวกินกันดีกว่าอันนี้โซนล็อบบี้นะครับ
ครับ
นี่แล้วก็แบบว่าวิวทะเลแบบนี้เลยอุ้ยน้ำขึ้นแล้ว อ๋อ น้ำขึ้นเต็มๆแบบนี้ นี่ทะเลนะฮะเห็นว่าอนาคตจะสั่งอาหารเย็นมากินที่นี่ก็ได้ใช่ไหมครับ
ตรงนี้ก็สั่งได้มีจานชามตรงนี้ให้
อ๋อมีจานชามให้ด้วยอ๋อ
ถ้าเป็นของเราก็จะเป็นของร้านอาหารปะการัง
ปะการัง
อ่า
มีจานชามให้พร้อมเลย
อ่า
แล้วก็นั่งทานตรงล็อบบี้ตรงนี้ได้เลยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับจะเน้นไม่ให้ทานที่ในห้องพักเนาะเพราะว่าเรื่องของกลิ่นเดี๋ยวมันเข้าแอร์
เดี๋ยวกินข้าวกินอาหารมันเข้าไปกินตรงกินที่ล็อบบี้นี้ดีกว่า
ครับ ใช่ แต่ถ้าสะดวกสบายก็ล็อบบี้เลย
แล้วเอาไงตะกี้เราไปกินที่ร้านดีกว่าไหมได้บรรยากาศ
ถ้าบรรยากาศมันก็อีก
แล้วเดี๋ยว
feel หนึ่ง
อุ้ยแล้วผมเห็นตรงนั้นมันมีชายหาดลับอะไรหรือเปล่าครับตรงนู้น
อ่าใช่ครับ
ไปได้ใช่ไหม
ไปได้ครับไปได้ครับเป็นชายหาดลับๆของชุมชนของเขาสามมุกอะครับว่าเขาบอกว่า
โอเค
มันมานานแล้วครับแต่ผมจำชื่อไม่ได้
โอเคเดี๋ยวไปตอนเช้าดีกว่าตอนนี้ไปกินข้าวก่อนตะกี้ไปไงที่จอดรถจอดได้ประมาณ800คัน
ครับผม
ห้องมี5ห้องแต่ว่าที่จอดรถเยอะมาก
<laughs> แต่ห้องมี แค่5ห้องแต่ว่าที่จอดรถโอ้โหอลังการจริงแล้วก็อันนี้ทางลาบไป
สำหรับ
อะไรเอ่ยวีลแชร์อ๋อ
สำหรับ ผู้ป่วยนะครับก็มีวีลแชร์ได้แล้วก็อ้อม
ก็คือสไลด์โค้งไปนู่นแล้วก็ขึ้นมามันมีทางลาดอยู่ใช่ไหม
อ่าใช่ครับ ใช่ครับเนี่ย
ไหนไปดูหน่อย นี่ไง ลูกค้าที่ใช้วีลแชร์เข้ามาได้นะครับมีทางลาดอย่างนี้รองรับนะ ขึ้นมาได้เลยแล้วก็นี่เลย
ไปห้องพักได้เลย
เจอ ล็อบบี้แล้วก็เข้าไปห้องพักได้เลย
ครับ
โอเคเยี่ยมกู๊ดขอบคุณครับ
ครับ
ก็เดี๋ยวจะพาไปกินข้าวเย็นกันนะครับก็อย่างที่บอกว่ามันจะมีทางเข้าออกได้หลายทางนะครับที่อิงเลเนี่ยก็เดี๋ยวอันนี้จะพาไปดูอีกทางนะที่มันจะแบบเป็นทางลับๆหน่อยแล้วก็ทะลุขึ้นไปที่เขาสามมุกได้อีกทางนะครับมันก็จะผ่านวัดตรงเนี้ยครับผมไม่แน่ใจว่าชื่อวัดอะไรนะก็จะเจอกับถนนเส้นหลักของเขาสามมุกเลยที่มาให้อาหารลิงกันนู่นนี่นั่นนะครับตรงนี้เลยเจอเลยนะครับแล้วก็วนขวาไปเลยวนขวาก็จะไปเจอกับ จุดชมวิวเขาสามมุกที่เรามาเปิดคลิปเมื่อตอนแรกนะครับอันนี้บรรยากาศช่วงเย็นนะคนมากันเพียบเลยน่าจะไปดูบรรยากาศพระอาทิตย์ตกดินกันตอนเย็นนะครับแล้วก็บรรยากาศก็ถือว่าดีเลยนะครับวันนี้คนที่มากันเพียบเลยนี่ที่จอดรถนะครับร้านปะการังตรงนี้เลยนี่ร้านปะการังนะครับหัวมุมหัวโค้งตรง เชิงตีนเขาสามมุกแล้วก็ตรงนู้นจริงๆมันมีร้านคาเฟ่อยู่ซึ่งเราเคยมาทำคลิปแล้วครับไทนี่นี่เข้ามาดูในร้านปะการังกันนะฮะที่เราจะกินข้าวกันจริงๆปะการังก็ไม่ต้องอธิบายอะไรเยอะนะทุกคนน่าจะรู้จักกันอยู่แล้วครับอยู่ตรงหัวโค้งตรงเนี้ยนะฮะ ตีนเขาสามมุกแล้วเนี่ยมันจะเชื่อมไปที่ร้านคาเฟ่ที่ผมพูดเมื่อกี้นะครับไทนี่นะฮะก็เคยมาทำคลิปแล้วนะครับไทนี่เป็นร้านคาเฟ่ริมทะเลนะฮะนี่จุดเด่นคือมีเกาะลอยอยู่ตรงนี้นะฮะแล้วก็คาเฟ่ว่าริมทะเลอย่างนี้เลยเนี่ยตอนนี้ไปกินข้าวก่อน
เข้าข้างในดีกว่าไหม
เออเก็บอ่ะ เอาแบบว่าวิวทะเลเลยวิวทะเลเลย เอามาสำรวจเมนูกันหน่อยนะครับอ๋อส่วนกระทะร้อน200ตะกี้
อ่ะแม่ชอบเลยเมนูแม่
แม่ชอบกรณีหอยจ้อนะครับหอยจ้อ330ยำสาวปะการัง250ยำสาวปะการังคืออะไรไม่รู้
ตักสั่งไปทะเลผัดฉ่าเท่าไหร่นะ
300 บาท
ตักสั่งไอ้นี่ไปด้วยอยากกินแกงป่าปลาเห็ดโคน
มันเป็นเมนูแนะนำเขานี่ไงแกงป่าปลาเห็ดโคน300เหมือนกันแล้วก็นี่นะครับเราสั่งอันนี้ไปอีกนะครับต้มยำโป๊แตกนะครับ350 บาทจัดเต็มเลยวันนี้ก็สั่งด้วยอารมณ์วู่วามนิดนึงนะครับเหมือนตักกี้จะหิวนะฮะแต่ว่าราคานี้ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็คือเป็นราคาแบบว่าร้านอาหารวิวทะเลแบบนี้เลยนะครับนี่ร้านปะการังนะฮะอ่ะมาแล้วโอ้โห
โหพี่เบนซ์เราสั่งเยอะกันไปปะวะหิว
มาแบบจัดเต็มมากเลยตักกี้ไหวใช่ไหม
ใครหิวเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวถ้าไม่ไหวเดี๋ยวห่อกลับ
ไม่ไหวห่อกลับนะโอเค
อันนี้อะไรนะ
อันนี้โป๊แตกยังไงเอาสั่งเองไหมเลย
ใช่
สั่งเองลืมซะแล้วสั่งด้วยอารมณ์ไงเมื่อกี้ โป๊แตกนะครับอันนี้อะไรนะ
แกงป่าปลาเห็ดโคน
แกงป่าปลาเห็ดโคนอันนี้ ทอดมันปลาหมึกแล้วก็ทะเลผัดฉ่านะครับอันนี้
ทะเลผัดฉ่านี่ของโปรดพี่เบนเลย
กินกันเลย วิวนี้เลย หิวยัง
หิวมาก
โอเคจัดเลย นี่น้ำมะพร้าวโอ้จัดหนักจัดเต็มมากวันนี้ <laughs> หิวอะไรเบอร์นี้ นี่กินด้วยนะฮะไม่ยอมน้อยหน้ากันวันนี้อาจจะผิดคอนเซปต์ไปหน่อยนะฮะไม่มีน้ำมีฟองนะฮะวันนี้กินน้ำผลไม้ ได้ไหม
ชื่นใจ
ชื่นใจโอเค ตะกี้กินข้าว
อันนี้แกงป่าปลาเห็ดโคนนะโอ้
แกงป่าปลาเห็ดโคน
พี่เบนดูสีดิ
เป็นไง
สีเข้มข้นมากเลย
ได้ไหม
อร่อย
<laughs>
ทำไมเราเพิ่งเจอนะพี่เบนโอ้ยมีปลาแซลมอนด้วยอ่ะ อุ้ยอร่อยไหม เราไม่ได้มากินนานแล้วเนาะ
โคตรอร่อย
ใช่
เปรี้ยวแซ่บดีนะผมจะชอบโป๊แตกมากเลย
โป๊แตกอ่ะมันแบบซดคล่องคอเรื่อยๆแต่แกงป่าปลาเห็ดโคนมันเหมือนแบบเข้มข้นไว้กินกับข้าว
โป๊แตกนะครับโป๊แตกทะเลนี่คือเมนูที่ห้ามพลาดนะครับเมื่อมาปะการังนะครับแนะนำเลยดีที่เด็ดจริงนะครับ
ซดคล่องคอมากอ่ะ
แซ่บเลย นี่แซลมอนมาอย่างนี้เลยนะครับโป๊แตกนี่ โป๊แตกทะเล
หิวเลยใช่ไหม
ตอนแรกไม่หิวนะพอกินปุ๊บหิวเลย อร่อยอันนี้ทะเลผัดฉ่า กุ้งทะเลปลาหมึกมาแบบเต็มจานอย่างนี้เลย อร่อยเพราะมันปลาหมึก คำใหญ่เกิน
คำใหญ่พี่เบนก็ต้องกินคำใหญ่ดิ
<laughs> เรียบร้อยนะครับปะการังเอ้าฝั่งตรงข้ามนี่ก็เป็นแบบที่พักเหมือนกันนะชื่อที่พักอะไรตะกี้
บางแสนวิลล่าโฮเทล
บางแสนวิลล่า
เฮ้ยพี่เบนเหมือนเขาจะ renovate ใหม่
น่าจะ renovate ใหม่ ส่วนฝั่งโน้นเป็นลานจอดรถของร้านปะการังนะครับแล้วก็เราก็เลยคุยกันว่าเดี๋ยวเดินไปที่ Walking Street เลยดีกว่าไหนๆก็ได้ที่จอดรถแล้วนะฮะเดินมานิดเดียวเลย Walking Street จากร้านปะการังนะฮะถ้าเกิดว่าไม่จอดตรงเมื่อกี้ไม่ได้มากินปะการังเราก็ต้องมาหาที่จอดกันในนี้เอานะฮะซึ่งน่าจะหายากพอสมควรเลยทีเดียวก็เป็นตลาดนัดกลางคืนชื่อดังนะครับในย่านบางแสนนี่เองครับอยู่ตรงแหลมแท่นนะครับมีทุกวันศุกร์กับเสาร์นะขาช้อปปิ้งก็มาได้เลยของขายก็พวกเสื้อผ้าของกินนู่นนี่นั่นเยอะแยะมากมายนะครับมาเดินชิวๆเล่นๆกันได้เลยนะครับตรงนี้เป็นตลาดแบบลานกว้างๆเลยเดินกันแบบเพลินๆกันไปอันนี้ก็ขับรถเล่นมาที่ชายหาดบางแสนนะครับตอนกลางคืนแล้วก็เลยมาเรื่อยๆจนถึงนี่เลยหาดวอนหาดที่ไม่เคยหลับไหลนะ
มันคึกคักตลอดเลย
คนคึกคักตลอดเวลาเลย
ของกินเยอะแยะมาก
ของกินเยอะแยะมากมายอันนี้ก็ถือว่าน้อยนะตะกี้เนาะปกติจะเยอะกว่านี้นะอาจจะเป็นเพราะเรามาช่วงกลางๆเดือนครับถ้ามาช่วงเทศกาลนี้รับรองรถติดกว่านี้อีกนะฮะโหอันนี้คือเบาๆบางๆแล้ว นี่กลับมาที่ที่พักเราแล้วนะครับ เงียบสงบมาก ห้องเรา ดูตอนกลางคืนเป็นไงบ้าง ตอนนี้ประมาณ 10 โมงนะครับเมื่อคืนนอนสบายมากเพิ่งตื่นนะฮะนี่บรรยากาศตอนเช้า ประมาณนี้นะฮะบรรยากาศหน้าห้อง โอเค โอเคเรียบร้อยประมาณนี้นะครับสำหรับ Inlay นะครับก็ราคาย้ำอีกทีอันนี้ 2,500 บาทในช่วง soft opening นะฮะราคานี้จะอยู่ถึงช่วงประมาณสิ้นเดือนกันยายนนะตะกี้นะแล้วก็ราคาเนี้ยตอนเนี้ยนะครับเหมือนตอนนี้นะยังไม่มีอาหารเช้าให้นะครับแต่ว่าหลังจากสิ้นเดือนกันยาไปด้วยราคาใหม่เนี่ย อาจจะมีอาหารเช้าให้อะไรเงี้ยเท่าที่เขาบอกเมื่อวานนะครับก็จะได้วิวอย่างนี้เลยนี่แล้วก็อ่างอาบน้ำแบบว่า สายแกรมห้ามพลาดนะฮะ แล้วก็วิวทะเลข้างนอก ใครสนใจยังไงก็อย่าลืมติดต่อที่หน้าเพจ Facebook เขานะครับ อิงเลนะ อิงเลแต่ภาษาอังกฤษก็คือ Inlay Bangsaen นะครับไป check out ดีกว่า check out ไปหมดยังครับเนี่ย
ยังครับ
อ๋อผมห้องแรกเลยเหรอเพราะวันนี้ก็ 11 โมงกว่าจะเที่ยงแล้วนะ ปกติ check out เที่ยงใช่ไหมฮะ
ครับ <laughs> สงสัยนอนหลับเพลิน
เพลินครับหลับเพลินวิวสวย แล้วก็ตรงนู้นเห็นเหมือนมีหาดลับนะที่บอกเดี๋ยวต้องลองขับรถไปดูแล้ว ต้องพาไปดูซะหน่อยเป็นยังไง แต่ไม่รู้จะไปถูกป่ะนะฮะ นี้เดี๋ยวพาไปดูหาดลับเขาบอกว่าให้เลี้ยวซ้ายไปนะครับ จากอิงเลนะ เดี๋ยวลองไปดูนะว่าจะหลงหรือเปล่านะครับ ออกจากที่จอดรถก็เลี้ยวซ้ายไปก่อนนะฮะ เดี๋ยวไปด้วยกันเลย ถ้าหลงก็หลงด้วยกันเนี่ย แล้วก็
ขวา
ขวาก่อนนะ เลี้ยวขวาแล้วก็เลี้ยวซ้ายอีกที โอ้ชุมชนสงบมากเลย ซ้ายแล้วก็เดี๋ยวจะมีทางซ้าย เขาบอกนะ เอานี่ซ้ายนี่บอกตะกี้ เดี๋ยวเราจอดข้างหน้านี้เดินลงไปไหม
อืม
คงจะรับแบบจัดๆเลยนะ ไม่มีใครเลย
เพราะว่าไม่มีคนเลย
<laughs> มาถูกก็วะเนี่ย เล่นน้ำได้ไหมเนี่ยตะกี้ ต้องมีคนถามแน่นอนว่าเล่นน้ำได้ไหม
ได้นะเพราะว่าน้ำมันนี่ บางแสนนี่แสดงว่ามีที่ลับๆเยอะเลยนะ
ชายหาดที่ยังไม่ค่อยมีคนรู้จักนะครับ
นี่แล้วที่พักของเราก็
ตรงไหน อ๋อ นั่นไงอินเล
ตรงนู้นเพราะตอนที่เราพักเราก็มองมาเอ้ยทำไมมันมีชายหาดขาวๆวะ
อิงเลอยู่ตรงนู้น
ถ้าเราไม่มาพักตรงนี้เราก็ไม่รู้เนาะว่ามันมีหาดลับอยู่ตรงนี้
ใช่ ลับมากๆ ลับมากๆ
อย่ามาอย่ามาอย่ามากันเยอะนะ
<laughs> อย่ามากันเยอะ เดี๋ยวคนรู้
ตัดออกดีกว่าคลิปนี้ตัดออกกักไว้
กักไว้ก่อน กักไว้ก่อน แล้วก็บอกเลยว่าถ้าถามคนบางแสน100คนน่ะ น่าจะ 99 คนน่ะ น่าจะไม่รู้นะครับว่ามีตรงนี้นะ เพราะผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันเพิ่งจะรู้ มานอนที่พักใหม่ๆ ก็ได้เจออะไรใหม่ๆนะ และข้างหลังนู้นก็เขาสามมุกเลย เขาสามมุก แล้วก็ทะเลเขาสามมุกนะครับ ตรงนี้ โอ้ ธรรมชาติ เสียงนกร้องร่มรื่น นี่ ทะเล โอ้ทะเลน้ำนิ่งมากเลยตรงนี้ นี่ครับมีน้องลงน้ำไปแล้ว1คน งานตะกี้เงียบสงบดีนะ บรรยากาศดีนะฮะ
เงียบสงบจนไม่อยากบอกใครเลยว่ามันมีอยู่ตรงนี้
หรือเราปิดคลิปไปเลยดีกว่า ไม่ต้องบอกแล้วว่าอยู่ตรงไหนนะ บอกคนอื่นบ้างให้เขามากันบ้าง นี่บรรยากาศประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวก็เอาบิกินี่มาถ่ายรูปกันได้เลย สายแกรมสายโซเชียลนะครับ หาดยาวแบบว่ากว้างๆ เรียบๆ น้ำนิ่งๆ แบบนี้เลยนะฮะ ถ้าใครดูคลิปแล้วงงว่าหาดลับตรงนี้อยู่ตรงไหนครับ ขั้นต้นก็คงต้องไปตั้งต้นที่อิงเลแล้วนะฮะ ต้องไปที่อิงเลก่อนนะ เราจะรู้ว่าอยู่ตรงไหนนะฮะ ก็ประมาณนี้สำหรับวันนี้ไปแล้วดีกว่าพบกันใหม่คลิปหน้า วันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ